ต่อด้วยคลิปนี้นะคะ CreativeFabrica วันนี้จะยกตัวอย่างเป็นภาพ AI นะคะ ให้ไปที่ My Store แล้วก็เลือกคำว่า Store Dashboard ตรงแถบข้างๆตัวนี้นะคะ มันจะมีหลากหลายประเภทไฟล์งานที่เราทำออกมา วันนี้เราจะเลือกเป็น Add AI Generate Graphic นะคะ ตรงชื่อแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้ หมวดหมู่ตรงนี้ให้เลือกเป็น AI Transparent นะคะ PNG เพราะว่าเรา gen รูปมาแล้วเราลบพื้นหลังออก มันก็จะเป็นภาพโปร่งใส ตรง description แล้วก็ tag keyword อะไรพวกนี้ก็ไปหาที่ ChatGPT เหมือนเดิม ราคาก็ใส่ได้เลย ตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ใต้ราคาไม่ต้องติ๊กนะคะ เพราะเขาถือว่าเราจะให้ฟรี ต่อไปก็เลือกตรงรูปภาพนะคะ อันฝั่งซ้ายนะ มันจะให้เราเลือกรูปภาพที่เราทำไว้จาก Canva เหมือนเดิม ก็คือให้ลูกค้าดูว่าเขาจะได้รูปอะไรไปบ้าง เป็นพวกรายละเอียดรูปภาพสินค้านะคะ ส่วนช่องตรงนี้ให้อัปโหลดไฟล์นะคะ ไฟล์ที่อัปโหลดขึ้นมันจะเป็นไฟล์ zip นะคะ ไม่ใช่ RAR เหมือน Etsy นะ ไฟล์ zip เนี่ยเราก็จะทำโดยการเลือกรูปภาพที่เราจะอัปโหลด พอเลือกเสร็จแล้วเราก็คลิกขวาเลือกคำว่าเพิ่มเข้าเอกสาร มันก็จะเด้งมาหน้านี้ มันมีอยู่ 3 ปุ่ม ให้เราติ๊กปุ่ม zip นะคะ ตอนแรกมันจะอยู่ตรง RAR อยู่ ให้เราเลือกเป็น zip มันก็จะเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็มาอัปโหลด ส่วนช่องสีส้มกับสีเขียวตรงนี้เราติ๊กหมดนะ ก็คือมันจะเป็นช่องที่ให้แจกฟรี แต่ว่าได้ค่าเหมาจ่าย 20 ดอล อีกช่องก็คือลดราคาเหลือ 1 ดอลแต่ว่าชั่วคราว แล้วก็ช่องสีเขียวนี่เขาแนะนำให้ติ๊กนะคะ เพราะถ้าหากลูกค้าอยากจะได้เป็น license ไปด้วย แล้วก็ติ๊กหมดเลย เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำวิธีการลงภาพขายที่เว็บ Vecteezy ต่อ